คนพม่าคนที่สามที่มาได้ผัวอยู่เมืองลาวคบกันอยู่ประเทศไทยแล้วก็มาอยู่นำผัวหวังว่าผัวสิมาดูแล สุดท้ายผัวไปมีเมียน้อย และก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่เฮือนตามลำพัง ตอนนี้เพิ่นอยากกลับบ้าน แต่บ่มีเงินกลับบ่ฮู้จักทางกลับ ซึ่งน่าสงสารเพิ่นหลายๆ
อยากเมื่อแต่ว่าบ่มีเงินนะว่า
โดย
คือมันทรมานข่อยนี่นะ
โดย โดย
เนี่ยก็มันทรมาน
ทรมานหัวใจเนาะ
อ่าทรมานหัวใจของมันมันอยากทำงาน
โดย
เก็บผู้เดียวมันยังไม่เป็น
ไปแล้วค่อยเมื่อยไปแล้วก็เจ็บบ่มีไผมาเบิ่งนะผัวเขาก็บ่อยู่
เดียวถ้าเจ็บมันเป็นได้เดียว
เมื่อยเขาก็อดทนอยู่คนเดียวข่อยนี่นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio และกับ Facebook Fanpage บ่าว Phon Studio เนาะซึ่งมื้อนี้บ่าวพรก็ได้เดินทางมาหาครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเป็นคนพม่าเนาะพี่น้องมาได้ผัวอยู่ลาวและที่นี่แหละบ่าวพรน่ะจะมาสอบถามเรื่องราวครอบครัวของเพิ่นเนาะพี่น้องว่าครอบครัวเพิ่นเป็นจังใดและก็บ่าวพรก็จะมาประชาสัมพันธ์หาญาติพี่น้องเพิ่นอยู่อ่าประเทศพม่าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งคนพม่านี่บ่าวพรอ่าได้ไปสัมภาษณ์นี่สองคนเนาะพี่น้องสามคนนี่เนาะแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเว้าภาษาลาวได้หรือบ่จากที่ได้ยินชาวบ้านบอกว่าเพิ่นน่ะเว้าบ่ค่อยชัดเจนปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแบบยังเว้าลาวบ่แข็งอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเข้าไปสอบถามเพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นเลย สบายดีป้า โอเคเนาะพี่น้องก็คือนี่แหละเพิ่นเป็นคนพม่าเนาะจากที่ชาวบ้านได้เล่าให้บ่าวพรฟังเนาะขออนุญาตถามชื่อจังไดเนาะ
ชื่อพม่าเอิ้นนะ
โดย
ชื่อเทมา
ฮะ
เทมา
เทมา
โดย
แลอันมามาอยู่เมืองลาวนี่จักปีแหละ
สิบสามปี
สิบสามปี
โดย
มาได้ผัวอยู่ฝั่งลาวบ่
ได้ได้กรุงเทพก็มาไป
ที่แรกไปทำงานกรุงเทพเนาะพ่อกับสามีฝั่งลาวแล้วก็ก็เลยมาบ้าน
โดย โดย โดย
มาได้สิบสามปีแล้วบ่แต่เว้าลาวนี่ยังบ่ชัดเจนปานใดเนาะ
โดย ยัง
เวลาฟังนี่เข้าใจบ่
ได้ ได้อยู่บางแห่ง
หมายถึงว่าจากพม่ามาไทยนี่จักปีแล้ว
มันก็หลายปีแล้วแต่บ่ได้จื้อ
บ่จื้อบ่
โดย
แล้วตอนนี้หามีลูกจักคนน่ะเอื้อย
บ่ได้มี
บ่มีลูก
โดย
คล้ายๆแบบเป็นคนตะกงเนาะ
แม่น
บ่บ่มีลูกเนาะแต่เอื้อยหาอยากได้อยู่บ่ลูก
อยากได้อยู่
บ่ได้
บ่ได้
และอยู่กับไผตอนนี้อยู่กับสา
อยู่คนเดียว
กับสามีไปไสเนาะ
ไปไปอยู่กับเมียน้อยหมดแล้ว
อ้าว
อยู่คนเดียว
พี่น้อง สรุปแล้วอันสามีของเจ้าน่ะไปมีเมียน้อย
โดย
แต่เจ้าก็เลยทนอยู่นั่นนี่ อ๋อจักปีแล้วเพิ่นบ่ได้อยู่นำกัน
หลายปีแล้วแหละ
แล้วเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมยามเจ้าอยู่บ่
มาอยู่ก็เฮิงที่หนึ่งมา
ขออนุญาตถามตรงๆก็เสียใจบ่ที่สามีไปมีเมียน้อย
จะเสียใจอยู่แต่บิดแต่ตอนนี้ก็
ปล่อยวางแล้ว
ปล่อยวาง
อ๋อจักปีจึงทำใจได้เอื้อย
<laughs> ก็หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีอ๋อแต่ก่อนแรกๆก็ทำใจบ่ได้เนาะ
ทำใจไม่ได้
ตอนนี้ก็พยายามอยู่ให้กับปัจจุบัน
แต่นี่พยายามเลย
โดยเจ้าทนอยู่นี่คือแบบนี้บ่พอเข้าใจเนาะก็คือแบบคือบ่มีทางไปแล้วแม่นบ่เอื้อย
เลยเลย
ก็พยายามทน
เลย
อืมโดย และอันเอื้อยจำบ้านเกิดเมืองเกิดจังหวัดเกิดอยู่บ่อยู่พม่า
แต่ว่าแต่หูแต่บ้านนั่นแหละ
บ้านหยัง
บ้านยีแลเจยัว
หืม
ยีแล ยีแลยีแล
อีแล
เยแล
เยแล
เลย
เป็นภาษาพม่า
เลย
และเมืองบ่ฮู้
เมืองนั่นก็ บ่อยากหูบ่ <laughs> ก็มาถึง ยีแลเจยัวจะอินเชกีเมียวเออภาษา จะอินเชกีเมียว
ให้เอื้อยลองเว้าเป็นภาษาพม่าเพื่อว่า เอฟ ซี ทางพม่าเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นจะประสานงานให้ทางญาติพี่น้องของเจ้า
แต่ว่าของเขาว่าพม่าเขาว่าบ่เป็น
อ้าวลืมบ่
พอดีเขาอยู่บ้านเขาก็บ่อายุว่าพม่าบ่ได้สู้ว่าพม่า
อ้าวแล้วใช้ภาษาหยังอยู่บ้าน
แบบแบบเพราะว่าแบบลาวนะลาว
ผสมผสานกัน
เออ
ลาวไทย
โดยลาวลาวกับพม่านะแบบ
อ๋อลาวปนพม่า
โดย
เว้าลาวแน่เว้าพม่าแน่
โดย
ชื่อญาติพี่น้องจำได้บ่
ชื่อจำได้
มีจักคนลองไล่แน่ชื่อจังใดแน่
ชื่อแม่นะชื่อสาว ชื่อพ่อนะชื่อขาว แล้วก็ชื่อเอื้อยนะก็ถ้วยยี่ แล้วก็ ชื่อ ชื่อเอื้อยเออชื่ออ้ายนะคนนึงจักไผลืม แต่ก็น้องสาวนั่นก็ อ้ายไปเอากยาน้องสาวนั่นก็ ตูซาแล้วก็น้องหลานั่นก็ เตเตเขาชื่อ แบบเท่านี้แหละน้อง
จักคนทั้งเบิดญาติพี่น้องของเจ้า
หกเจ็ดคนแหละ
หกเจ็ดคน
เสียไปคน
เสียคนหนึ่ง
เลย
แล้วว่าตอนเจ้าไปทำงานอยู่ฝั่งไทยน่ะพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่บ่อยู่บ้านเจ้า
พ่อเขาจะเสียแหละแม่เขายังอยู่
ยังอยู่
เลย
คิดว่าตอนนี้เพิ่นยังอยู่บ่จักเนาะ
อยากไหม ไม่แต่ ไอ้น้องเขาแหละ
อันบ้านจะอยู่หาติดกับจังหวัดหยังของไทย
ติดกับ พยังมุโตนี่แหละ
หืม
พยังมุโตแล้วก็บ้านใหม่แค่นี้
สมมุติว่าเจ้ามาความมาจากอ่าประเทศพม่าและความมาเข้าเข้าทางใดก่อนของไทย
ถ้าพระพระบ้านเอิญใจดีสามองค์เขาเอิญ
เจดีย์สามองค์
เลย
คือช่วงนั้นความมาน่ะบ่ได้มีบัตรบ่
บอกไปเหตุวัดไว้ เมานั่นหลักมาเลยหรือแบบนะ
แบบว่าเมาโดดเมาความไปประเทศไทย
เลย
และในใจเอื้อยนะอยากกลับบ้านอยู่บ่
อยากกลับเลยผมมีเงินกลับ
อยากกลับแฮงบ่
เลย
คิดฮอดพ่อแม่บ่คิดฮอดแม่เนาะ
พอกี่ห้อนเอ้น้องคอยแม่คอย
โดยคิดฮอดแฮงเนาะ
กี่ห้อนแห้ง
แต่ว่า
พอมีเงิน
โดยแต่ว่าถ้ามีเงินก็จะกลับ เนาะพี่น้องบ่ซี่แหละคนเฮาบ่มีเงินเนาะ คือคนบ่มีก็บ่มีอีหลีเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นมาตกอยู่ประเทศลาว และที่นี่แหละผัวไปมีเมียน้อยเนาะซึ่งก็น่าสงสารเพิ่นหลายๆจะคล้ายๆจะคือเคสของเอื้อยพรคนกัมพูชาแหละอันนั้นก็คือการเพิ่นมีลูกสองคนเนาะและที่นี่แหละมาแหละ ทีแรกก็ว่าผัวที่อยู่นำกันพัดพ่อมาแล้วพัดผัวพัดไปเอาเมียใหม่เนาะพี่น้องซึ่งเคสของพี่พรหรือว่าเอื้อยพรคนกัมพูชาเนาะพี่น้องทุกคนที่ติดตามช่องของบ่าวนี่ก็น่าจะฮู้ดีเนาะอันนั้นก็คือกันกับผัวไปมีเมีย มีเมียใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นตอนนี้ตอนนี้เพิ่นก็มีผู้ใหญ่ใจดีก็ ซื้อที่ซื้อหยังให้เพิ่นเพิ่นก็พออยู่อยู่ไปเนาะแต่ว่าเอื้อยคนนี้ก็ เพิ่นบ่มีลูกเลยเนาะพี่น้องบ่มีลูกเลยแล้วก็ผัวไปเอาเมียน้อย ผัวเพิ่นทิศหนึ่งมาดอกครั้งหนึ่งสองครั้งมาเยี่ยมยามเพิ่น แต่เพิ่นน่ะบ่มีทางเลือกตามที่บ่พรสังเกตเพิ่นเพราะว่าสถานที่บ่นี้ก็เป็นสถานที่ของสามีแม่นบ่เอื้อย
เลย
เฮือนก็เป็นเฮือนของสามี
เลย
ก็เลยแบบว่า อยู่ไปเนาะพี่น้องเพิ่นก็คิดฮอดพ่อแม่อยู่คิดฮอดญาติพี่น้องอยู่เนาะ แต่แต่เพิ่นก็จำ จำบ้านได้แต่ว่าเมืองบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอื้อยอันลองเพิ่มเติมในบ้านนั้นก็
บ้านเจแลเจหยัว
ชื่อพ่อ
ชื่อขาวชื่อพ่อชื่อสาว
แม่
เอื้อยขอได้เป็น ทวี แล้วก็น้องสาวนั่นก็ตู้ซา แล้วก็เตเต้แล้วก็ มีน้องชายคนนึงก็ ก็ลืมชื่อแล้วนั่นแหละ
โดยโดยเนาะก็คือเจ้าน่ะช่วงอยู่บ้านเจ้าบ่ได้เรียนหนังสือ
เขาไปเรียน
อ่านหนังสือบ่ออกเลย
ด้วย
อ๋อเหตุผลก็เป็นอันนี้แหละเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นบ่ได้เรียนส่วนหลายคนบ่ได้เรียนส่วนหลาย เพิ่นก็จะความจำก็จะบ่ค่อยปานใดเนาะพี่น้องบางคนก็ดีนะแต่สำหรับบางคนเนาะ และหมู่บ้านเจ้าอยู่น่ะเอื้อยอันเป็นหมู่บ้านใหญ่บ่จำได้อยู่บ่
บ้านใหญ่
ใหญ่และติดกับหมู่บ้านใดๆอ้อมแอ้มแถวนั้นฮู้ฮู้บ่
มันมีบ้านใหม่ บ้านใหม่แล้วก็ ข้อยก็อยากลืมแล้วก็มันเพียงโตอีก
อ๋อ
ทนงอีก
อ๋อ
มันแว่นอยู่ใน บ้านข้อยนะ
บริเวณแถวนั้น
เลย
แต่ว่าเอื้อยนี่ว่าภาษาลาวนี่ยังบ่ทันอยากคล่องเนาะ
เลย
เพราะว่าเพิ่งมาอยู่หว่างสิบกว่าปีเองก็พยายามเว้าอยู่บ่
เพราะว่ากับ นี่แหละว่าก็พ่อปู่แม่ย่านี่แหละกับป้ากับลุงนี่แหละ
อ๋อ แต่ว่าพ่อปู่แม่ย่าเป็นจั่งใดจะเอื้อยดีอยู่บ่
ก็ดีเขา
ดีเนาะ
แต่ว่าพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นบ่มีมีแต่ปู่ย่าเดียวมีแต่พ่อปู่ข้างๆอันนั้น ปู่เพิ่นอื่น
แต่พ่อปู่ไม่ ได้พ่อนี่เพิ่นน่ะตายหมดแล้ว
เออเสียเบิดแล้ว
อ๋ออ๋อก็คืออัน
พ่อปู่ในเฮือนนี่เสียเบิดแล้วพ่อปู่ย่า
อืม
เจ้านับนับพ่อปู่แม่ย่าก็คือญาติพี่น้องของ
เออ
โดย
พ่อของผัวเจ้า
นั่นแหละ ป้าลุงกับญาติพี่น้องพวก
โดยโดย
แต่ว่าปู่ย่าแท้ๆเสียไปแล้ว
ป้าลุง
เสียไปแล้ว
อ๋อ
ปัจจุบันเอื้อยเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดอิหยัง
ปัจจุบันนี้ก็อยู่ซื่อๆเนาะ
ซื้อไป
ซื่อ
และพวกข้าวพวกข้าวของอยู่ของกินได้ซะ
อยู่บ้าน ไม่น้องเอาหากินเอาหากิน
ข้าวสารข้าวหยังได้มาจากไสเนาะ
ลางเทื่อก็ไปรับจ้างเขาบ่เอาเงินก็เอาข้าว
เอาข้าว
ลางเทื่อก็ค่าหนูค่าน้าเขาเอาให้ ห้าสี่สอบห้าสอบ
อ๋อ
ถ้ามือได้ปีได้ก็บ่ได้ก็มันแห้งแล้งก็บ่ได้สามสอบสี่สอบ
แต่ตอนนี้ยังมีข้าวกินอยู่บ่
ก็มีเท่านั้นแหละค่ะ
แต่ว่าเรือนหลังนี่น่ะเป็นเรือนแบบ บ่ได้สร้างนำกันกับสามีบ่เอ่ย
ก็แบบคือว่าเฮียนโมนว่าว่าซั่นซะเฮียนเก่าอืม
อ๋อเป็นเรือนมูล
เออเพื่อนพ่อแม่เห็ดเนี่ย
อ๋อ
อืม
แล้วก็มาอยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อ
แล้วญาติพี่น้องของผัวก็บ่มีบ่
มีเขาไปเขาก็ไปอยู่บ้านผู้บ้านผัวเขาหมด
ไปเมียไปบ้านผัวบ้านเมียเนาะ
เออ
ๆนี่ก็เพิ่นผู้เดียว
เขาอยู่นี่คนเดียว
อ๋อ โดย
บัดเจ็บบัดเป็นก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
น่าสงสารเนาะ
นะจ๊ะ โอ้ไปตายอีตน
เคสนี้น่าสงสารนะพี่น้อง
อยู่คนเดียวเลย
พอพรฟังเรื่องราวก็ยังซึ้ง
เป็นกลางค่ำกลางคืนก็ลำบาก
เนาะ
บ่มีผู้เบิ่งเลยลูกเต้าลูกหลานก็บ่มีบ่มีแล้วเขาก็อยู่แต่นอก
อ่า
อืมใครก็อยู่
ชาวว่าบ่มีตา
ครอบครัวครอบครัวไป
แถมเพิ่นบ่มีลูกอีกเนาะพี่น้อง บ่หลายก็เพิ่นมีลูกจักหนึ่งคนสองคนก็ยังดีเนาะอยู่นำลูกคือเคสของเอื้อยพรนะ
แม่น พอได้เอาน้ำเอาในให้กินเนาะบัดเจ็บไข้ได้พยาธินะไปค่ำไปคืน
โดย ก่อนเจ้าจะได้สามีคนลาวนี่เจ้าไปทำงานอยู่ไสของไทย
นครปฐมร้านอาหาร
เฮ็ดงาน ร้านอาหารจะเป็นเด็กเสิร์ฟนี่บ่
เป็น แบบคืออยู่เด็กเสิร์ฟกับว่าแม่นแบบเด็กเสิร์ฟอะไรแต่ว่ามันอันนั้นน้ำหันเองอยู่บ้านน้ำ
ล้าง ล้างจานบ่
แต่บิดล้างจานล้างจานแล้วก็ทิ้งถ้า มันเป็นมันวิชาแล้วก็เท่าแก่ก็ให้ไปอยู่บ้านน้ำ ตักน้ำแข็งให้
เอาแบบเป็น
ทำงานน้ำแข็ง
อืม ตักน้ำผูน้ำแข็งให้นั่นเด้ลูกค้านี่
โดย ลูกค้า โดยแล้วก็สามีก็ไปเฮ็ดทำงานอยู่ที่สถานที่เดียวกันบ่
สถานที่เดียวกันนั่นแหละ
แล้วเห็นกันแล้วก็ได้คุยกันจักเดือนจั่งได้คบกับเพิ่นจั่งได้แต่งงานกัน
แต่มีคนละที่แหละแหละแต่มีติดต่อกับโทรศัพท์นี่แหละ
แล้วตอนแรกน่ะคุยกันรู้เรื่องบ่
ติดต่อกับโทรศัพท์ ก็ฮู้แน่มาฮู้
หรือว่าเว้าเพิ่นเว้าไทย
แน่ ฮู้แน่มาฮู้แน่แหละแล้วก็เลยเอากัน
มักกัน
มักกัน
คบกันจักเดือนจั่งได้เอากัน
ก็หลายเดือนนั่นแหละ
หลายเดือนพอสมควรเนาะ
เออ
และช่วงนั้นเจ้าอายุจักปีเจ้าเอากับเพิ่น
ก็ประมาณสาวปลายปีนี่แหละ
สาวปลายปี
เออ
อืมมักฮักกันนี่แหละเนาะ แล้วเพิ่นก็ได้ชวนมาอยู่บ้านบ่
เลย
เจ้าก็มานำเพิ่นบ่
ออกมา
แล้วเจ้าเคยชวนเพิ่นเมื่อบ้านเจ้าอยู่บ่พม่า
สอนน่ะเพิ่นเมื่อ
เพิ่นบ่เมื่อ
เลย
เจ้าเคยชวนหลายครั้งบ่
สอน
แล้วพอเพิ่นชวนมาเจ้าก็บ่อยากมาพี่แม่นบ่จังซี่ จำเป็นต้องมาหรือว่าจั่งใด
ว่าเฮ็ดได้ก็
หรือว่าในความมักของเพิ่นนี่แหละเนาะมักฮักเพิ่น
เลยคือว่าเพิ่นอยู่ประทีมอยู่ว่านั่น บ่ลายเมียบ่ซั่นแหละ
อืม
คือว่าจะคนเดียวจะนั่นแหละก็เลยมา
ก็ก็ว่าผัวสิบ่ทิ่มนี่แหละเนาะก็เลยมาปักหลักกันอยู่ในเมือง
โดย แต่นี่ก็บ่ได้ทิมดอก <laughs> ก็บ่เบิ่งมันมันแย้งอยู่ดอกนี่ก็บ่ได้ทิมดอก
ก็บ่ได้ทิ่มแต่เพิ่นไปมีเมียน้อย
เลย เลย
เมียเพิ่นก็ฮู้แล้วว่าว่าเพิ่นยังคบกับเพิ่นยังเป็นมิ ยังเป็นผัวเมียกันกับเพิ่นกับเจ้า
ฮู้แล้วอยากมาเพิ่น เพิ่นเอาเมียเพิ่นมานี่
โอ้ เมียเพิ่นก็ในบ้านนี่บ่
บ่พูดบ้านอื่น
อ๋อบ้านอื่นก็เอาเมียมาเยี่ยมยามอยู่
เลย
เพิ่นก็รับรู้กันอยู่เนาะอ๋อแสดงว่ารับรู้กันอยู่เนาะพี่น้อง และ เหตุผลสาเหตุที่เพิ่นไปมีเมียน้อยนี่ เจ้าคิดว่าเพิ่น เป็นจั่งใดหรือว่า ในความคิดของเจ้า
นักแรกเลยว่าคนบ่มีลูกให้เพิ่นบ่ได้ก็แล้วว่าจั่งใด
อา บ่าวพรก็สงสัยตัวนี้ย้านเจ้าบ่มีลูกแล้วเพิ่นอาจจะไปมีเมียอันนี้สงสัยตัวนี้แหละแต่ว่าทางเอื้อยนี่ก็คิดคือกันเนาะ
เอ้ย เอ้ย
อาเนาะพี่น้อง เนาะ ส่วนหลายที่บ่าวพรเห็นผู้ชายหลายคนก็คือกันนะพี่น้องถ้าว่าเอาเมียแล้วเมียบ่มีลูกแล้วอยากมีอาการนั้นบางทีก็อยากเลิกลากันเนาะแต่หลายเคสอันนี้คือชีวิตจริงเด้อพี่น้องเอ้ยอยากถามเอื้อยว่าถ้าว่าถ้าว่าญาติพี่น้องเบิ่งคลิปในขณะนี้อยากพากหยังถึงญาติพี่น้อง
สิว่าฝากว่าได้คิดฮอดนั่นแหละพ่อแม่เอ้ยน้องก็ได้
ฮอดหลายอยากมาหาอยู่
คิดฮอดหลายอยากเมื่อยแฮงบ่มีเงิน
แต่บ่มีเงินก็แม่ว่า
ก็นั่น
คิดฮอดแฮงเนาะ
คิดฮอดแฮงข้อยนี่ก็อยากเมื่อแต่ว่าบ่มีเงินนะว่า
ฮอดพ่อฮอดแม่
โดย
คือมันทรมานข้อยนี่นะ
โดยโดย
เนี่ยก็มันทรมาน
ทรมานหัวใจเนาะ
อ่าทรมานหัวใจของมันมันอยากมาแต่
โดย
เก็บผู้เดียวมันยังมันไปสอด
ไปแล้วก็เมื่อยไปแล้วก็เจ็บบ่มีไผมาเบิ่งนะผัวข้อยก็บ่อยู่
เดียวถ้าเจ็บมันเป็นได้ผู้เดียว
เมื่อยข้อยก็อดทนอยู่คนเดียวข้อยนี่นะ
อ๋อ
ไปพ่อแม่ไปเอื้อไปน้องไปเมืองก็จะบ่ถึงไปนั่น เงินค้ำก็บ่มีบัด
โดย
หาแต่ก็หาบ่ได้กินก็จะฝากก็บอกว่า
โดย น่าสงสารเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ สงสารแล้วมาอยู่นำผัวแถมเพิ่นเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน แต่มาผัดผัวผัดไปเอาเมียน้อยจั่งซี้ โอ้เนาะเคสนี้ถือว่าสะเทือนใจหลายๆคนซึ่งบ่พรก็สะเทือนใจหลายเนาะ แต่ก็อยากเมืออยู่หั้นบ่มีเงินแล้วก็บ่จักทางเมือเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เป็นหนังสือเนาะจักสิว่าจั่งใด อา
เงินค้ำเมืองก็จะสิเบิดหลายเติบแหละ
อาแล้วเมือก็ย้าน จักสิเป็นจั่งใดบ่มีบัตรมีเบอร์ก็ย้านเนาะพี่น้อง
จัก จักยาก
อา
จัก
แต่ว่าเพิ่นมาอยู่พี้เพิ่นก็มีสำมะโนแล้ว ได้ขึ้นกับอัน เป็นคนฝั่งลาวแล้วเนาะพี่น้อง
คนลาว
ซึ่งบ่พรก็มีแต่ว่าสิช่วยเพิ่นประกาศตามหาญาติพี่น้องเนาะและประกาศตามหาแม่เพิ่นช่วงเพิ่นความไปท้ายน่ะแม่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่แม่เพิ่นก็เนาะ
จื่ออยู่แล้วว่าสื่อพอ
ซึ่งเสียใจบ่ที่แบบว่าได้หลงทางเข้ามาในสถานที่แห่งนี้หรือหรือว่าจั่งใด
โอ้มันมันแบบ
เสีย
เสียใจเลยแหละ บิว่าพอจะบ่เฮ็ดไปซี่นะว่า จะอยู่จะอนาคนเดียวแต่ข่อยจะเบิ่งนั่นจะบ่เอาหมู่เอาเมียน้อยหั่นน่ะ
อ๋อ
เธอก็บอกเสียใจก็แฮงแล้วก็ก็มาผิดทางแล้วเขาบอก
เสียใจแต่ว่าแต่ว่าช่วงที่เจ้าคบกับสามีอยู่ฝั่งลาวน่ะเจ้าก็ได้บอกพี่น้องบ่ว่า
บอกให้พ่อแม่บอกหมดไอ้น้องข่อย
อ๋อก็คือได้บอกญาติพี่น้องบอกเบิดว่าสิไปอยู่นำสามีนี่บ่
บอกให้พ่อแม่เขาก็บอกเขาก็ไปอยู่กับสามี
อ่ากับสามีคนเป็นคนฝั่งลาวได้บอกแล้วเนาะแต่ว่าพ่อแม่ได้เว้าจั่งใดแหน่
เลยบอกแหละพ่อแม่ ก็พ่อแม่ไม่ได้ว่าอะไร
ก็คืออยากไปตามใจลูกอิหยังประมาณนี้ย้านว่าเพิ่นห่วงห้ามบ่บ่ได้ห้ามบ่
ด้วย ไม่ได้หา
อ่าย้านว่าเพิ่นว่าอย่าไปเด้อลูกอย่าเขาเจ้าทิ่มอย่างจั่งซี้เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
พ่อไม่ได้ว่า
อ๋อ โดย เนาะ เอาแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งบ่พรก็จะมาช่วยเพิ่นประกาศตามหาญาติพี่น้องตามหาแม่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็หลงทางเข้ามาอยู่ลาวเนาะก็คือสิบกว่าปีตอนแรกก็ความไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะแล้วก็พอดีคบกับสามีอยู่ฝั่งลาว แล้วก็ได้มาอยู่นำสามีอยู่ฝั่งลาวทีแรกก็คิดว่าสามีบ่ทิ่มบ่หยังเด้อพี่น้องเนาะก็เลยตัดสินใจมาอยู่ มาอยู่กับสามีฝั่งลาวแล้วมาอยู่ไปอยู่ไปแล้วผัดสาสามีของเพิ่นผัดไปได้อ่าเมียน้อยเนาะพี่น้องเหตุผลที่สามีเพิ่นไปมีเมียน้อยก็น่าจะ หลักๆตามที่บ่พอคิดนี่หนึ่งคือเพิ่นบ่มีลูก ถ้าเพิ่นมีลูกอาจจะอันนี้เนาะพี่น้องอันนี้ตามตามที่ อ่าเพิ่นสันนิษฐานก็ว่ายันเพิ่นบ่มีลูกแล้วเมียผัวอาจจะไปมีเมียใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่า อ่าเมียของเพิ่นแต่ว่าผัวของเพิ่นไปเอาเมียใหม่แล้วได้ลูกจักคนนะเอ้ย
ลูกสี่คน
โอ้สี่คนแสดงว่าเพิ่นก็นี่แหละเรื่องนี้แหละเนาะ ประพรก็มีแต่ว่าสี่ซอยเพิ่นประกาศตามหาญาติพี่น้องนะพี่น้องถ้าว่า เอฟ ซี ท่านใดอยู่แถวๆนั้นหรือว่าอยู่บริเวณอันที่บ้านเพิ่นมาอยู่ที่บ้านเพิ่นอ่าบอกมานี่ก็ไปส่งข่าวให้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็จะกลับบ้านเนาะก็คือทรมานใจสุดๆก็คือทรมานแหละเนาะพี่น้อง ตามที่ประพรฟังแหละก็ทรมานอีหลีเพราะว่า มาอยู่นำสามีต่างถิ่นแล้ว สามีผัดไปมีเมียใหม่เนาะพี่น้องอ๋อต้องก็คือว่าสุดๆเนาะเพิ่นก็อดทนมาตลอดอดอีหลีเนาะพี่น้อง ก็คือบ่อดก็บ่มีทางไปนะถ้าแม่นเพิ่นเป็นคนลาวนี่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นอยู่ต่างบ้านนะนะ ถ้าเป็นบ่สิเพิ่นก็สิเมื่อแล้วแต่อันนี้เมื่อบ่ได้นะพี่น้องบ่จักทางเมื่อแล้วก็บ่มีเงินเนาะก็คือแบบนี้แหละเพิ่นก็อดทนมาอดตลอด จากที่บ่พรทาเพิ่นก็เพิ่นก็เสียใจอยู่ตะกี้เสียใจแฮงแฮงเดี๋ยวนี้ก็ยังมีความคิดอยู่แต่กับ เพิ่นก็อยากเริ่มปล่อยวางนะพี่น้องเพิ่นก็จำเป็นอีหลีเนาะ ซึ่งก็น่าสงสารเพิ่นหลายๆเนาะ เอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกๆท่านเลยเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะจังใดจังใดบ่าวพรก็ต้องฝากพ่อพี่น้องแชร์คลิปนี้ออกไปหลายๆเนาะเพื่อว่าให้เพิ่นได้พ้อญาติพี่น้องของเพิ่นให้เพิ่นได้กลับมาบ้านนะเนาะซึ่งเพิ่นอยู่เพิ่นก็อาจจะทรมานใจสุดๆนะเนาะพี่น้องเนาะเอาละเอื้อยบัดนี้บ่าวพรสิขอตัวลำลาเด้อเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าโอกาสในถ้ามีโอกาสก็สิได้มาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
เออ
อ่าจังใดก็สู้ๆต่อไปเนาะ
เออ
อ่าเรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปมีแต่ว่าเหตุให้เหตุปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะอดทนไปเรื่อยเนาะสมมุติว่าเจ้าพ่อญาติพี่น้องจะปึ๊บแล้วญาติพี่น้องเจ้าสิเอาเมื่อนี่เจ้าพร้อมเมื่อเลยบ่
เมื่อค่ะ
ก็คือเมื่อเลย
เมื่อ
ก็คือเจ้าเต็มที่สุดๆแล้วในอยู่ในช่วงนี้เห็นบ่โดยเนาะเอาละเอ้ยกลับก่อนสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องโอเค